กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่คุณนายแตนเพิ่นเว้าเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ขึ้นมาใหม่ให้โชคทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ แอดมินกะสิไปตามเบิ่งนะคะ ว่าตัวเลขโชคลาภงวดนี้สิได้ตัวใดนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่เพิ่นขึ้นมาจากห้วยนาแซง ซึ่งเพิ่นไปเข้าสิงเมียเจ้าของแมคโครพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะ ไปฟังคุณนายเพิ่นเว้านะคะ คุณนายเมียกำนันเพิ่นเว้าเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเล่าว่าจังใดนะคะ อาจจะเสียงบ่ค่อยชัดเจนมาก ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมแล้วก็ไปรับฟังนำกันนะคะ เพราะ
เพราะอะไรก็ไม่รู้
เขาไปอยู่กี่วันแล้ว
ไม่ เป็นสิเป็นอาทิตย์แล้ว เขาไปจกขึ้นมาน่ะ บัดนี้อันมื้อเล่าจก มื้อ 15 ค่ำน่ะ
วันพระพอดี
แกนอนไม่ได้ ผัวเมียน่ะ
ผัวเมีย
ผัวเมีย
ไปสองคนบ่
ก็ไปเยอะ แต่ว่าผัวเมียที่
เฝ้า เฝ้าแมคโครนั่น สองคนบ่
แม่น
ค่ะ เป็นจังได๋บัดนี้
นอนบ่ได้ บัดนี้ก็เลยมีแสง
แสง
มีแสงออกจากวัดบ้านเฮา วัด
ฮะ
วัดพระครูนี่ แสงอันนั้นลงไป
เอา คือรู้ว่าออกจากวัด
เขาเห็นไง
เห็นว่าออกจากวัดบ้านเฮา อ๋อ เห็น อ๋อ เพราะว่ามันมองมาทางนี้เห็นบ่ เขาเลยคิดว่าแสง
ตรงนั้นน่ะมา แล้วมันก็ขึ้นมาทางวัดบ้านเรา
อ๋อ ชี้มาทางนี้
เขาว่าจะมีคนมาเอาไม้ตัวนี้ขึ้นมาอยู่ อยู่เหมือนอยู่บ้านของตัวเอง
อ๋อ คล้ายๆ กับว่าสิเอาเพิ่นน่ะขึ้นมาอยู่พี้ในความ ขนขึ้นลุกเนาะหวาน
บ้านนี้นี่นะนอนบ่ได้ไห้
ฮะ
คนที่จกน่ะแม่โคน
ฝันน่ะ
ไม่ได้ฝัน ร้องไห้เลย พอว่าจะเอามาหาพระครูนี่ มึงขนบูกันลุก
ขนบูลุก ข้อยก็ลุกคือเดี๋ยวเจ้าเว้า
โอ้ ขนหูกันตั้ง
ลุกแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ขนาดมาฟังอีกรอบนึงมันยังลุกอยู่
บาดนี้
ค่ะ
สิไห้ แม่นั่นสิไห้ว่าอันบ่ไปหันนี่
บ่ไปไส
เหมือนกับยานอย่างจักอย่างหนึ่งที่อยู่
ไม่ไปไหน
ก็ไม่มาเนี่ย ไม่มาหาพระครูเนี่ย
เพิ่นเคยมาบ่
ไม่เคย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นวัดนี้
ค่ะ
คนที่ไอ
คนที่เฝ้า
เป็นภรรยาของคนที่จกแมคโครน่ะ
เมียเจ้าของรถแมคโคร เจ้าของผู้จก
แม่น
ค่ะ แล้วจะได้บาดนี้
ยาหัว บัดนี้
แล้วจะได้ปะเนี่ย
เล่าเรื่องลง เอ้ยนี่ก็เลยไปบอกพระครู มาคบพระครู
เดี๋ยวเพิ่นมาเล่าให้เจ้าฟังบ่ที่เว้าอยู่นี่
แม่นผู้อันรับเหมา
เจ้าของแมคโครน่ะ
คนรับเหมา
มาเล่าให้เจ้าฟัง
ว่าเอ้ยอยากได้บ่ขอนไม้ มีขอนไม้นึกไม้ไง
ค่ะ ค่ะ
ข่อยสิจกออกจาก ฝายข่อยสิจกเฮ็ดเขื่อน
ค่ะ
มันบ่มีที่เก็บแกบอกจะไว้ไหนก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ้ยก็เลยคิดว่าไม้ที่ขอนที่เขาไปเอาปีไก่มันบ่ เอ้ยก็เลยว่าเอออยากได้อยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็เลยบอกแล้วจกขึ้นมาไว้ ทางโน่นทางโคกหน้านั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราเลยว่า วันนี้บอยผู้โจกอันนี้โจกขึ้นมาไว้กลางคืนนอนไม่ได้ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่เมียนะก็ฮ้องให้ฮันนี่บอยว่าจะเอามาหดน้ำมือไงมัน
ค่ะ
วันนี้ก็เลยตื่นยามเช้ามาก็เลยมาบอกพ่อครูแต่เช้า
อื
ก็เลยว่าเราเลยว่า
ม
ล่ะ
พระครูเพิ่นหูบ่
มีจิตวิญญาณรู้
บ่เพิ่นรู้เลยเพิ่นรู้เองของเพิ่นเลยแม่นบ่เพิ่นว่าจังไหนเนี่ยค่ะ
เราเลยว่ารู้แล้วว่ามีคนมาบอก
ทั้งๆที่ไม่มีใครมาบอก แม่นบ่
รู้แล้วว่าแมน
โอ้ค่ะ
วันนี้ ก็เลยเอาผู้นั้นมาผู้อยากมาเห็น เพราะว่ายานกระตุกพระครู
อันเมียอันนั้นน่ะ
เหมือนกับมีสิง
เอาง่ายๆคือเจ้าแม่นี่สิง
ร่าง
ผู้เมียแมคโครแม่นบ่
แมนเมื่อคนโหกับมัน
เอ
ลูกปัจจุบันหูจัง
๊บ่ บ่เอ้ยแต่น
ไม่เสียว บูเสียวลงมาแต่ว่าปกติ
แต่ว่าคือเฮารู้สึกว่า
หมายถึงว่าเรามีจิตวิญญาณเราก็มีเรามีจิตวิญญาณกับเขาอยู่
เฮาคิด เรื่องที่เล่านี่มันคือมันเป็นจิตสัมผัสแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่ได้แม่นว่าเฮาแต่งเรื่องขึ้นมาเองได้นี่
บ่ได้ขี้โจ๊ะ แม้แต่บ่รู้อันเว้าพื้นว่า
ค่ะ
เรื่องการหวยการหยัง เพราะว่ามันสิมีอีกหลายเธอจังสิไปเฮ็ดใดเพราะว่าตอนนี้เขาเอามาบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
ตอนนี้นั่นคือพระอาจารย์เพิ่นฮู้แล้วก็ได้เอาขึ้นมาแล้ววัดบรรพตสันติวันเนาะเพิ่นก็ฮู้แล้ว
เออ ใช่
ก็ได้เอาขึ้นมาแล้ว อัญเชิญขึ้นมาเรียบร้อย
ถูกต้อง
โอ้ยเสียดายเลยเนาะบ่ได้มาทายตอนที่เพิ่นอัญเชิญขึ้นมาทะเบียนรถอะไร
เอ้า บ่มานี่นะมาเถอะ
มาตอนไหนไม่รู้
มาอยู่ครับผมยังบ่
แฟนคุณมานะ
ไม่รู้ไง
รู้ตอนเพิ่นเอาขึ้นมา
เขามาแก่เขาแก่มาตอนเช้าเลยนะ3-4 คน
ไม่ได้มาถ่ายทำเลยเพื่อท่านผู้ชมที่ได้เบื้องนำเนาะ เลขเรียกทะเบียนรถอีหยัง
เออแต่ผู้ได้เห็นแล้วเลยผู้ได้ไปเห็นกับเลยนี่ตอนเพิ่นเอาลงเลยจังเห็น
บอก ค่ะ
เลยว่าโอ๊ย
แต่มาจากต้นก็ป่า
ฮะ
เพิ่นเอามันขึ้นมาจากต้นครับอันเชิญมาจากต้น
ท่อนปลายท่อนปลาย
อันตัวที่มันเป็นอีหลีมันเหมือนกับอันไฟไหม้ฮันนี่เด้ต้น
เป็น
ครับ
ตะเคียนต้นน่ะ
บอก
แต่มันบ่ใหญ่เด้
คนละต้นกับต้นนี้ใช่ไหมต้นใหม่อ๋อค่ะ
ใช่ มันเป็นของเก่าเหมือนกับต้นตะเคียนตัวนี้น่ะ
อันนี้ตะเคียน
อืม
เจ้าแม่ตะเคียนคือกันแต่ว่าเป็นไม่ใช่ต้นนี้ต้นคนละต้น
เออ
อาจจะเป็นโผเป็นเมเนาะเพราะว่าผู้นึงนั้น
เพราะว่านั่นเพราะว่ามันมีของอยู่ในหัน มันเหมือนกับอันเรืออย่างบอก ปีกเรือ
อ๋อเหรอ
ที่อยู่ก้นกู้เนี่ย
เอามีอยู่บ่
แต่เขาหายังไม่เจอใช่
ไม่ไอตรงนั้นน้ำมันลึกไหม
ไปเข้าฝันบ่ครับป้าไปเข้าฝันบ่
ฮะแต่น้ำมันลึกบ่อยู่หัน
ไม่มีแล้วน้ำเขา
แห้งหมดเลยบ่
ตกออก เป่งออกหมดแล้ว
โอ
ก็สิเฮ็ด้ฝายใหญ่เนาะ
โอ้ติ อันห้วยนาแสงเขานี่บ่
เออห้วยหน้าไปไอ้นั่นนี่แม่ให้เจ้าไปเบิ้งหน้าไปไอ้กล่อง
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ดอกมีโอกาสไป
ก็เดี๋ยวว่าสิตูไปแล้วสุด
ว่าหันได้ไปแล้วเนาะ ค่ะ ว่าสิไป
วันนี้อัน บ่อยลามาหดน้ำมนต์ก็ดีสองตัวนี้
ที่แรกนั้น
ให้มาแต่บ้านดุงเขาได้ทางบ้านนา
ที่แรกเมียนี่ฮ้องให้
ขึ้นรถมาให้ แมน
ยาน
ให้เอ้ยซื่อๆบ่แมนว่ายานยคูยาน
ยาคูนบ่
จักยานอย่างละคันมาหายาคู
แสดงว่าแม่ย่านางเพิ่นไปสิงหลางตัวครับ
แมน
ต้องเพิ่นเข้าสิงข่อยว่า
สิ่ง กันก็ว่าคือกัน
บางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อแต่เฮาผู้อยู่ไทบ้านเจ้าเชื่อบ่
ซื้อ
นั่นข่อยก็เชื่อเด้อเขาเคยเห็นเนาะ
เพราะว่าก็มีจิตอีกอย่าง
เนาะ
เพิ่นคือมาปุ๊บเพิ่นให้โชคเลยแม่นบ่งวดเมื่อกี้
ไม่ก็ให้โชคก็ถืออยู่
ถึกเลข พอเดี๋ยวถึกเลขบ่
ก็ถืออยู่
งวดว่างั้น
ไปเอาแบบใดไปเอากับเพิ่นไปขอเพิ่นแบบใด
บ่ได้ไปเอาว่าคันไปเอาเฮงสิถือหลายกว่าหัน
มีคนมาบอก
<laughs> โอ้ย
ก็บอกอยู่แต่ว่าหาบ่ได้ไปเบิ่งขอน
อ๋อครับ
ได้แบบใดงวดเมื่อกี้นี่
คันแม่น ฮะ
ได้ยังไง
เอาก็ได้ก็ซื้อไปนี่แหละก็เลย
ครับ
เขา แม่แกก็เลยบอกแม่แกซื้อไป 6 59 29
ประเภทเท่านี้นะ ครับ
โอ้59 69
กับเลขมันออกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้เจ้ากระถึกตัวคันว่า59
59กับ29อีแม่ 92อีแม่ถูก
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
ประเภทบอกอยู่ส
ถึกทั้งบนทั้งล่าง
ป้าเพชรแกถูกแม่เพชรแกถูกลอตเตอรี่2
บมาสบมา
ใบ
โอ้ได้เลขจากเจ้าแม่นี่บ่
ก็มันก็
เกี่ยวกับรถบ่
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกับรถแม่นบ่
ก็เกี่ยวกัน
หรือว่าเพิ่นฝันหรือว่าไปเห็นเลข
เขาก็บอกว่าอันซื้อตัวนี้แหละแม่ เพื่อมันถือจังซี่นะเขาก็บอก มันก็ถืออีหลีเลยทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นซื้อ59 95 29 92โอ้ งวดนี้เอาเลยรวยอีกเด้อตัวใดเนาะป้าเพชรงวดนี้ได้แล้วบ่
เพราะเราก็ถือลอตเตอรี่ได้2 ใบก็ว่าบ่เอาดอกให้อีแม่เอาซะโชคไปอยู่ในอีแม่
บ่ ค่ะให้แม่เอา
ให้อีแม่เอาซะก็เลยถือ
ให้แม่ได้ให้แม่มีโชครถลูกก็ดีใจนำเนาะ
ลูกก็พอได้กินดี
ค่ะ
งวดนี้ได้มาแล้วบ่ครับ
ยังค่ะยังบ่ได้เด้ยังบ่ได้เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอยู่
ยังบ่ได้เนาะครับเนาะ อ๋อต้องไปขอ
บ่
เขายังบ่ทันได้สำราญร่างกายเราสินะ
เพิ่นเนาะ ครับ
บ่ทันได้ชำระกะอันพูดถึงบ่
ก็เลย ยัง เป็นคนดึงๆอยู่ให้เจ้า
เข้าใจอยู่บอกท่านได้ชำระคันเฮาไปแนมก็คันเห็นก็ได้ได้คันเพิ่นสิให้
มันไปได้งวดก้อนเขาไปเอาตอนนั้น
พาไปเบิ่งได้เป็นหยัง
จะพาไปได้ไงก็คุณเธอก็ไปได้
เอาบ่
อยู่วัดบ้านเรานี่
ค่างานอยู่เนาะครับเนาะกำลังเตรียมอาหารขายของ
เอาบ่ ก็ยังให้ผู้มีเซนส์อยู่แล้วเนาะไปเบิ่งนำจัก5 นาทีนะ ไปไหม
กำลังจะขายของหมู
อ๋อแล้วขายของ
กำลังจะขายหมูกระทะ
ย่างค่ะ หมูกระทะ
ไปแป๊บเดียวบ่ได้บ่
กระชองเธอภรรยาเธอว่าสิไปกับสามีเด้เมื่อคืน
ไม่มันติดภารกิจเนาะ
กันที่ว่าจะไปงานแต่มื้อเล็ก
บอก สิโตกับว่าจักเอิญอันเจ้าอันนั้นเนาะ
ถึงวันนาไปล่ำ
สะเนาะนักขอกนักข้าวมาให้เฮ็ดให้ได้ทำบอกทำบุญแหน่เจี๊ยบเอ้ย
ไหนนี่ก็จะได้เฮ็ดบุญเดือน3เด้ค่ะมารวมนำเลยเด้อค่ะบุญเดือน3
เอาเว้าบุญบ้านเฮาวันนี้
บุญเดือน3เด้อค่ะวันที่เฮ็ดบุญเดือน3
จะทำบุญเดือน3
ไขประตูเล้าค่ะ
ไขประตูแล้ววันที่เท่าไหร่คะ
วันที่4ค่ะ
วันที่4กุมภาพันธ์25
มีลำวงค่ะมีลำวงย้อนยุค
บาทนี่ เราต้องไปดูเราถึงจะเขาสิได้ทำบุญน้ำเฮา
ใช่ก็ไปสิ
พอดีนะ
ไปนำสุกันเนาะ
ได้โชคลาภไปก็ทำบุญต่อเลยวันที่
แม่
4ได้โชควันที่1วันที่4ก็ทำบุญ
ตัวนี้อันคุณนายเอาตัวใดวะงวดนี้มักตัวใดถามส่วนตัวส่วนตัวบ่ฟ้าวถามดอกว่ามาแต่สายอยากรู้ว่าส่วนตัวซะก่อน
ฝันนะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งแล้วจังสิมาบอกอีกเทื่อนึงว่าเห็นตัวใด
เอ้ยว่าเลขมันจะออกตัวเก่า
ตัวไหนอ่ะ
แต่จะเป็นล่างเป็นบนไม่รู้นะ
ตัวไหนคะ
แต่ตัวเก่า
มักตัวไหน
เอ้ยนะมาเก่าหาหาเก่า
บอก
9559ตัวเก่า
เอ้ยจะมักตัวเก้าบ่
มันออกบนน่าจะออกล่างกันเลยเนาะครับเนาะ
บ่เหมือนก็ฝันอยู่แต่บ่ว่านอนฝันอยู่แต่ว่าบ่รู้อัน
ค่ะ
จังมันเป็นยังไงความ
จำความฝันบ่ได้
ว่าเหนื่อยถูกแน่นอน
เอาเลขมักเนาะ
หาเก่าเก่าหา <laughs> อันนี้เอาเลขมักสก่อนเนาะแต่ว่าหากเล่าสู่ฟังนะคะท่านผู้ชมเล่าสู่ฟังซื่อๆว่าที่ไปที่มาเขาเจ้าแม่ตะเคียน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปติดตามดูแล้วไปส่องดู
ศักดิ์สิทธิ์นะ
ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
แม่นบ่
แน่นขนหัวลุกเลยค่ะ
คนแขน stand up เลยพี่น้อง
ว่าแม่ตะเคียนเขาสิงน่ะเป็นพักอยู่ไสก่อนครับคือซ้ายเลยบ่เพิ่นเป็นแคมป์บ่ครับ
เพิ่นอยู่บ่นี่สิได้ไปหาเพิ่น
อยู่ต้นนอกหัวเมียรถแมคโครเป็นจังซี่
เอาบ่
เขาก็จะเห็นงานมีไปเลยยังบ่เลย
บ่โอ้
พอดีมันเลิกงานนะครับ
โอ้ยไปไปไปสนะมันสิค่ำเนาะไปสะก่อนเด้อสันเด้อ
ครับ
ไปทาง
เอาท่านผู้ชม
เด้อ
ครับ
ตรงหน้านี่
ค่ะ
มันอยู่ตรงหน้าเขาปะโหด
รถบ่ได้ติดถนนแม่นบ่
มันมีหนทาง
ยังสิได้ย่างไปอีกอยู่บ่ขี่มอไซค์ไปได้บ่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้
บ่
มองเขาเฮ็ดงานแค้นลงไปท่านเห็นหน้าเขาอีเยี่ยมเห็นบ่ทางกู
อันตรงไปนี่เลี้ยวซ้ายเหรอ
เออมองหน้านี่แม่หน้าแสงนี่ที่เห็น
กันนั่นแล้ว
ขี่รถลงไปก็เห็นรถมันโคกนะ
กันนั่นแล้วตรงไปมองไอ้สามแยกบ้านดงบ้านหน้าน่ะก็เลี้ยวซ้าย
นั่นละถูก
ขามหวยซะก่อนแม่นบ่ขามหวยได้เนาะ
พี่เด้หวยตัวพี่เด้หวยหน้าเขาไอ้ลั่นพี่เด้
ครับ ก็มีหวยเดียว
หวยหน้าเขาอีเลี่ยมพี่เด้บ่แม่นหวยตัวกู
อันทางเฮือนแอวน่ะบ่แม่นบ่เอาหวยใกล้ๆอันนี้
พี่เออ
หวยใกล้ๆเอาบ่บ่แม่นหวยพุ่นบ่ เอาโอเคสนะเดี๋ยวจะไปเบิ่งสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณนายแตนหลาย ๆ ที่ให้
ค่ะค่ะ
แนวทางแล้วเพิ่นเล่าสู่ฟังถ้าบ่เล่านี่บ่รู้ได้นี่
หากอย่าลืมเด้อ หากอย่าลืมได้บุญเดือนสี่บุญเดือนสามเนาะ
แต่ว่า แอดมินสิไปตามให้อยู่นะคะสิพาไปซองอยู่ แต่ว่าถูก งวดที่ผ่านมานี่เข้าบนล่างเนาะ แต่ว่างวดนี้ต้องพาไปซอง
ทำบุญล่าง
แต่ว่างวดนี้มีแต่เลขมากของคุณนายแตนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะใครอยากทำบุญร่วมกันกะตั้งจิตอธิษฐานเวลาไปส่องขอให้ถูกเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
สวัสดีค่ะ